สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่เนื้อหาแรกในรายวิชานาฏศิลป์ของเรานะคะ นั่นก็คือ อิทธิพลของนักแสดงและหลักการชมการแสดงนั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มหน่วยที่ 1 กันเลย เย้ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของอิทธิพลของนักแสดงนะคะ และหลักและมารยาทในการชมการแสดง โดยเราจะเรียนรู้ว่านักแสดงมีอิทธิพลอย่างไร ในการโน้มน้าวความคิดอารมณ์ของผู้ชมและสังคมนะคะ แล้วก็จะมาเรียนรู้อีกว่าหลักและมารยาทในการชมการแสดงเราจะต้องประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรบ้างค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของนักแสดง อิทธิพลของนักแสดง ข้อปฏิบัติตนของการเป็นนักแสดง คุณสมบัติของนักแสดงนะคะ ตัวอย่างนักแสดงที่มีชื่อเสียง และหลักการชมการแสดงค่ะ นักแสดงหมายถึงผู้ที่สวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นๆ เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของตัวละครและบทละคร มาสู่เราหรือผู้ชมทำให้เราเกิดความรู้สึกร่วมไปกับบทบาทที่นักแสดงถ่ายทอดออกมาค่ะ อิทธิพลของนักแสดงนะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่ด้วยกัน 5 ข้อนะคะ นั่นก็คือทำให้ผู้ชมเกิดแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทำให้ผู้ชมมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เกิดค่านิยมอันดีงามในสังคม ทำให้สินค้าและบริการมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น และทำให้ผู้ชมเกิดความรู้สึกเข้าใจนะคะ มีข้อคิดเตือนใจสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ หัวข้อถัดมานะคะจะเป็นข้อปฏิบัติตนของการเป็นนักแสดง ซึ่งตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้เลย 1. ไม่เย่อหยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น 2. มีความรับผิดชอบในบทบาทและหน้าที่ 3. ยอมรับฟังคำวิจารณ์และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ 4. ให้คำชี้แนะและเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่นได้ 5. ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 6. สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีเช่นกัน คุณสมบัติที่ดีของนักแสดงจะมีอะไรบ้างนะ ไปดูกันค่ะ ขยันฝึกซ้อมท่องบทเพื่อความเป็นธรรมชาติในการแสดง ไม่ควรดูถูกฝีมือของผู้อื่น และอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ อย่าคิดว่าตัวเองถูกและเก่งเสมอ มีความละเอียดละออในการอ่านบท และหมั่นศึกษาหาความรู้ด้านศิลปะการแสดงเพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน เคารพสิทธิส่วนบุคคลมีความตรงต่อเวลา และสามารถแยกบทบาทในละครกับชีวิตจริงได้ ถัดมานะคะจะเป็นตัวอย่างนักแสดงที่มีชื่อเสียงในวงการนาฏศิลป์ไทยนะคะ นั่นก็คืออาจารย์น้อยดร.สุภชัยจันทร์สุวรรณค่ะ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ พ.ศ. 2548 ค่ะ ปัจจุบันอาจารย์เป็นอาจารย์สอนโขนพระที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ถัดมานะคะก็จะเป็นผลงานการแสดงของอาจารย์สุภชัยจันทร์สุวรรณค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องอิทธิพลของนักแสดงต่อมาเราจะมาเรียนในเรื่องของหลักการและมารยาทในการชมการแสดง ว่าจะมีอะไรบ้างที่เรารู้แล้วและยังไม่รู้กันค่ะ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ควรไปถึงสถานที่แสดงก่อนเวลาประมาณ 20 นาที ศึกษาสูจิบัตรให้เข้าใจ และศึกษาเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่า มีอารมณ์ร่วมสนุกสนานไปกับการแสดงปรบมือให้เกียรตินักแสดงก่อนเริ่มการแสดงและหลังจบการแสดง ไม่ควรนำกล้องถ่ายภาพเข้าไป งดอาหารและเครื่องดื่มทุกประเภท ตัวอย่างการแต่งกายเข้าชมการแสดงแบบโรงละครนะคะ และตัวอย่างการแต่งกายที่ไม่เหมาะจะใส่ไปชมการแสดงที่โรงละครนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยที่ 1 นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างได้ความรู้มากน้อยแค่ไหนอย่าลืมแชร์บอกอาจารย์นะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะก็จะมีการบ้านให้พวกเราทำด้วย เดี๋ยวอาจารย์จะใส่ไว้ใน CUD Plus นะคะ ถ้านักเรียนมีคำถาม ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ